เปิดมาก็จะเอาเลยเหรอ <laughs> เดี๋ยวสิ What the fuck <laughs> อ่ะดูกันไปก่อน เปิดมาก็ไม่รู้ผู้หญิงที่ไหนครับผมนะ ตอนแรกมีเพลงเล่นด้วย เคลเมนไทน์ป่ะวะ <laughs> คล้ายอยู่นะ ชุดเช็ดอะไรทรงคงทรงหัว มีหมวกที่ใช่เลยไม่น่าใช่ <laughs> มาผิดเรื่อง นั่นอะไรเนื้อตับอ่ะ นี่ใคร อืม <laughs> หน้าตาเด๋อดาจริง Leatherface Shadow of Massacre ครับผมนะ ก็หวัดดีทุกท่านครับผมนะ จะสู่เกม Leatherface ครับผมนะ จะมาแคสเกมนี้กันแล้วกันครับผมนะ ก็เป็นเกมที่ Leatherface อ่ะ ทุกท่านรู้จักเปล่า ไอตัวที่มันเอาหนังหน้าคนอื่นมาใส่หนังหน้าตัวเอง แล้วก็ใช้ไอ เขาเรียกว่าอะไร เลื่อยไฟฟ้า เออ ไล่สับคนนะผมนะ วันนี้จะมาลองเล่นกันว่าจะเป็นยังไง ผมไม่ค่อยเชี่ยวเรื่องเนื้อเรื่องของ Leatherface นะ ส่วนใหญ่ดูแต่เจสัน <laughs> Leatherface ที่ไม่เคยดูมาก่อนก็อาจจะไม่เก็ตกับผมนะ แต่ว่าวันนี้จะมาลองเล่นเกม Leatherface มาดูว่าเป็นยังไง และเดี๋ยวก่อนนะ ตัวเล่นเป็นคนนะจะโดน Leatherface ไล่ใช่ไหม ตายแฮน ผมไม่รู้เลยผมนะว่าเกมนี้จะมีอะไรบ้าง เอาเป็นว่าเราค่อยๆเล่นไป เปิดมาก็เมื่อกี้มันบอกมุมซ้ายบน ตูลืมอ่านว่าเขาบอกให้หาอะไร <laughs> แต่ก็ช่างเหอะเดินๆไปก็เจอเองจะว่าไปเลือดที่บาร์เลยโอ้โห โอเคครับผมนะ ยังไงดี เราเดินเข้ามานี่มันที่ไหนมันโรงฆ่าสัตว์ปะเออน่าจะใช่แล้วอุ้ย เคล เนี่ยเป็นโรงฆ่าสัตว์ที่ไหนสักแห่งครับผมเนี่ย เห็นเลือดแบบโอ้โหอย่างเยอะมีแค่สัตว์ใช่ไหม โรงฆ่าสัตว์ฆ่าแต่สัตว์ใช่ไหม ถ้าฆ่าอย่างอื่นด้วยนี่ไม่ดีนะต้องเรียกตำรวจ <laughs> ถ้าโรงฆ่าสัตว์ฆ่าสัตว์มันก็ไม่แปลกอะไรหรอกอันนี้กวนมาทางเดิมดีกว่า ผมว่าเราต้องเข้าไปห้องนั่นแหละ ห้องเนื้อสับ เลือดหยดติ๋งๆไง <laughs> มา ก็อยากกันนั้นเลย อย่างเงี้ยต้องเข้าต้องเข้าแล้วฟะ อย่าไปกลัวนะ Leatherface ไม่ใช่หนังสยองขวัญ <laughs> เป็นหนังสับแหลกเฉยๆหรือเปล่าโอ้โห แดงช้าเลยโอ้ โอ้โอ้นั่นไงเลื่อยไฟฟ้าครับผมนะหยิบขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะก่อนที่คนอื่นจะหยิบมาใส่หัวเองหยิบได้ไหมโหแม่งโคตรใหญ่เลยถือไว้ได้ยังไง <laughs> เออ ยังไม่เห็น Leatherface ผมนะเห็นเลื่อยแม่งแล้ว ผมว่าเดี๋ยวเราน่าจะโดนเลื่อยนี่แน่นอนนะผมนะโอ้ what the fuck อะไรเหรอ โอ้ยมาแล้วถือมีโต้มา เลื่อยเลยไม่ใช้ใช้มีโต้เหรอนี่ไง Leatherface โอ้ยดูหน้าเอ่ออะไร อ้าว what the fuck อย่า <laughs> what run left shift attack left mouse โอเคโอ้ดูถือดูถือดูถืออีโต้ต้องฆ่าผู้ชายก่อนที่มันจะหนีไปได้โอเคเอามันหนีไปทางไหนวะเนี่ยอย่าดูถือมาโคตรเถื่อนเลยแกอย่าอยู่ไหนอ๋อเจอแล้วอย่าสับแม่งเนี่ยไปไหนอ่ะ ได้เออดีผมนึกว่าเราจะเล่นเป็นผู้ชายผมนะเล่นเป็น Leatherface มันละกูทีนี้อย่า <laughs> ไปไหนคิดว่าจะรอดแล้วสับแม่งโว้ยทีเดียวตายเหรอ ไม่สะใจเลยทีเดียวตายเฮ้ <laughs> สวยผมนะเล่นเป็น Leatherface มันละทีนี้ นึกว่าจะมาหนีแม่ง <laughs> ถ้าหนีแม่งนี่จะไม่มันเออ กลับไปเพื่อไปเอาเลื่อยไฟฟ้าโอเค อย่า <laughs> ถ้าวิ่งถือโคตรเถื่อนเลยแค่ <laughs> อย่า เจอคนวิ่งมาท่านี้ที่ผมวิ่งเลยผมเนี่ยดูดูโหวิ่งโคตรเถื่อน Leatherface กล้ามมันก็ใหญ่เลยนะน่าจะเป็นยก weight มาเออจะถือพวกอาวุธหนักอะไรนี่นี่ไงอ่ะแล้วมันใครมันทำหล่นวะตอนแรกมันอยู่ข้างบนอ่า ปวดกะโหลกอ่าโอ้ยปวดหมองไมเกรนขึ้นอ่าเป็นไร <laughs> เออโอ้เลื่อยไฟฟ้า จะช่วย บรรเทาอาการปวดหมองโอ้ยอะไรของมันมันน่าจะมีเนื้อเรื่องแหละ เสียงอะไร เสียงอะไรปะ ถ้าใครดูเนื้อเรื่องน่าจะเก็ตแต่ผมนะผมไม่รู้ <laughs> แต่ก็โอเคดูได้เรื่อยแล้ว <laughs> ใครเป็นเหยื่อรายต่อไปผู้หญิงข้างนอกป่ะจะว่าไปผู้หญิงข้างนอกหน้าตาคล้ายเคมเป็นไทยหายไปเลยนั่นเอง
Indictment is only one of a series to be handed down to the special grand jury investigation.
<laughs> ยังไง
Grave robbing in Texas is this hour's top news story.
ตาย ไปแล้วหนึ่งศพผมนะน่าจะเหลืออีกหนึ่งศพ
An informant led officers of the Muerto County Sheriff's Department to a cemetery just outside the small rural Texas community of Hume early this morning.
นั่น เสียงรายงานข่าวอะ
Officers there discovered what appeared to be a grisly work of art, the remains of a badly decomposed body wired to a large monument.
ข่าว Leatherface ไหมไม่ แน่ใจ ทำไมหน้าจอมืด นี่เป็นตัว demo นะเออดังนั้นก็อาจจะมีไม่เยอะเท่าไหร่ผมเนี่ย เมื่อกี้น่าจะเป็นข่าวแต่ไม่ได้ทำไว้โอ้อะไรอ้าวนี่จะยืนเล่นไม่ยอมหนีอุ้ยโอ้ล็อกหลบอย่าอย่าพลิ้ว เออ อยากโดนแล้วเราจัดไปถ้างั้น เราต้องวิ่งไล่ฆ่าคนเธอเป็นรายต่อไปใช่ไหมจัดไป อ สนามก็คือในป่านี้สินะเออแหมนแหมนโอ้โหดู วิ่ง slow motion โอเค start chainsaw right mouse งานงานโอเคเอาไปสิวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งยังไงอะ วิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งอ่าวิ่งสิเออวิ่งงาน อ๋อคือเราต้องกด เมาส์ขวาค้างไว้แล้วก็โอเคเข้าใจแล้วต้องกด เมาส์ขวาค้างไว้ค่อยกดวิ่งโอเคไม่ไม่ไปชิบหายแล้วไปไหนไวเกินผู้หญิงเฮ้ยอย่าไว มึงไวอยู่ว่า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 วัด กูโดนต้นไม้เตะกลับมาผมนะต้นไม้บอกยามอย่าฆ่าผู้หญิงมันไม่ดีไม่ใช่เรื่องดี เดี๋ยวเมื่อกี้แม่งโดนต้นไม้เตะ The fuck <laughs> ต้นไม้เตะกูได้ยังไงแล้วผู้หญิงไปไหนแล้วเนี่ย <laughs> หายไปแล้วเมื่อกี้โดนต้นไม้เตะ What ไปไหนแล้วอ๋ออยู่นู่นเห็นแล้วเห็นแล้วอืมคิดว่าล่อแล้วเรานะฮะ จะกว่าอ่ะโห กว่าจะตามทันนี่ต้องเท่าไหร่วะเนี่ย ป่าแม่งอย่างกว้างเลยเฮ้ย อ้าว What the fuck man ไปแล้วเหรอมุ้ยหนูไปแล้วอืดมากเลยอะไรวะ <laughs> พลิ้วเหลือเกินมานี่ ปัดถอ <laughs> อดใช่ไหมเออผู้หญิงเข้าไปแล้วคุณพลาดจากกด enter เพื่อลองใหม่จัดไปอืม เอามามาเมื่อกี้พยายามหาปุ่มอยู่รอบนี้รู้แล้ว วิ่งโคตรไวด้วยนะถ้าผมพลาดทีนี้ตามไม่ทันเลยไหมเนี่ย อย่าเบสไปไหนวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง เงี้ย หมูวิ่งโคตรไวตามไม่ทัน อีหนึ่ง ไอ้ แม่งเอ้ยไวกัน ขามอนอย่าไปไหน ดักหน้า ถ้าเรารู้ว่าเธอไปทางไหนจะดักหน้าได้แต่เราไม่รู้ว่าคุณเธอแม่งวิ่งสับซ้ายไปขวามีไล่จุ๊บด้วยเงี้ยนอ้าวเมื่อกี้เลือดขึ้นเลือดใครว่าเลือดตัวเนี่ย <laughs> ฟันไม่โดนใครเลือดพุ่งได้ยังไง ย่าเออ <laughs> ฟันอากาศเลือดพุ่งอากาศก็มีชีวิตวัด ตามไม่ทันจริงๆนะเนี่ยคุณเธอ แม่งเอ้ยวิ่งโคตรไวมันแลดูก็ไม่ได้ไวนะเราแลดูวิ่งไวกว่าแต่ตามไม่ทันทำไมเนี่ย <laughs> คำออนไม่ตุปาหน่อย จะไปไหน วิ่งโคตรไวเลยทำไมกูตามไม่ทันสักที คำออนกูตามไม่ทัน fuck <laughs> What the fuck ไม่จะตามยังไงให้มันทันวะเราต้องไปดักหน้ามันรู้สึกว่าผู้หญิงนี่จะวิ่งไปตรงเส้นทางเออจากป่าแล้วมันจะมีเหมือนกับทางเดิน ถ้าเรารู้ว่าตรงนั้นอยู่ไหนไปดักหน้ามันน่าจะดีกว่า เฮ้เอ้ยวิ่งไวไปเปล่าวะ <laughs> ตามไม่ทันจริงๆ เอาใหม่ อย่า เนี่ยเราไปตามเส้นทางนี้ก็ได้ คุณเธอจะวิ่งเลาะป่ากลับมากลับมาไม่ แม่งเอ้ย เราไปตามเส้นทางก็พอเหมือนคุณเธอจะเดินกลับมาตามเส้นทางเวลาจุกไปจุกมา ปล่อยคุณเธอไปแล้ววิ่งไปตามเส้นทางเดี๋ยวน่าจะวนมาหรือเปล่า ไทยเดานะ ไม่ต้องตามไปติดๆกับผมนะเพราะวิ่งตามไม่ทันไวชิหาย เราอยู่ตามเส้นทางไว้แล้วก็ดัก ดักหน้าคุณเธออะไรแบบนี้ได้ปะ ไทยผมเดา แต่แม่งเอ้ยแมปอย่างกว้าง ถ้าเราไม่ใช้เลื่อยมันจะวิ่งไวกว่าผมไม่แน่ใจ ไปไหนแล้วเนี่ยยังอยู่ไหมเนี่ย <laughs> อยู่เส้นทางไปเลยคุณเธอน่าจะเดินวกมา เราดักด้านนี้ไว้ น่าจะวกมาด้านขวา โอกาสน่าจะมีแค่ครั้งเดียวผมนะโดนก็โดนไม่โดนก็คือจะไปเลยแล้วมั้งเนี่ย โอ้ยสว่างจ้าซะเหลือเกิน What the เมื่อกี้เมื่อกี้มันมีบ้านอยู่ตรงนั้นเออมีบ้านอยู่นั้นด้วย แสดเด้ย ไวอีกแล้ว ทำไงให้ทันวะมันมีทางเป็นไปได้ป่ะวิ่งตามคนเถอะทัน แต่เมื่อกี้เห็นบ้านอยู่เนี่ย ไม่รู้ว่า มันเป็นเป้าหมายที่เราต้องไปหรือเปล่า วิ่งไวชิบหาย <laughs> งาน วิ่งสิว่าอย่ายืนนิ่ง ฆ่าผู้หญิงก่อนที่คุณเธอจะหนี ต้องดักหน้า ต้องดูว่าคุณเธอจะวิ่งไปทางไหนแล้วดักหน้าตอนนี้คุณเธอวิ่งไปตามทางอยู่ ตามทางใช่ไหมดักหน้าทางไม่ตรงไปแล้วอ้าววิ่งจุกไปทางนู้น คือคาดเดาลำบากมากบางทีคุณเธอก็วิ่งออกซ้ายเข้าขวาผมไปดักทางซ้ายแล้วกันเหมือนคุณเธอชอบวิ่งกลับมาด้านซ้ายเสมอหรือเปล่านี่ไงอุ้ยป้วงโดนนั่นน่ะเฮ้ยโดนไม่ใช่เหรอวะโดนไม่ใช่เหรอวะ อะไรวะเมื่อกี้โดนไม่ใช่เหรอโกงเอ้ยเมื่อกี้โดนชัดๆเลย ดักหน้าดักหน้า ยัย what the fuck เมื่อกี้โดนไม่ใช่เหรอ แม่งยากละจริงจะไปไหนโอ้ย ต้องใกล้เท่าไหร่วะคือมันฟันทุกครั้งเลือดมันก็พุ่งทุกครั้งไม่รู้ว่าโดนจริงไม่จริง ไปแล้วมั้งเนี่ยถึงก็หรอ เออจะกลับมาเส้นทางเหมือนเดิม แม่งเอ้ยเมื่อกี้กูโดนไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ เออ เนี่ยคุณเธอจะเดินกลับเข้ามาในเส้นทางเหมือนเดิมจริงด้วย เราแค่ดักทางซ้ายไว้ไม่ต้องตามไปถึงทางขวาดักทางซ้ายไว้แล้วเราคุณเธอวิ่งวกกลับมาอะไรอย่างนี้ เฮ้ หรือมันเป็นตัว demo แล้วมันยังไม่มีทางจะชนะได้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมว่ามันยากมากเลยตามคุณเธอทันเนี่ย เอาใหม่เฮ้ย อืมดัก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  อือหือเดินมาตรงนี้เนี่ยพออยู่ตรงๆแล้วคือยังไงก็ตามไม่ทันเหมือน speed แม่งเท่ากัน <laughs> หรือทางคุณเธอมากกว่านิดนึง โอเคดักทางซ้ายไว้เดี๋ยวคุณเธอจะวิ่งวกกลับมาด้านซ้ายอยู่ดี ดักทางซ้ายไว้ดักทางซ้ายไว้ เฮ้ยโดนโดนโดนต้นไม้เตะไอ้ห่านี่ ต้นไม้ชอบเตะกูปลิวเมื่อกี้แม่งต้นไม้โกงด้วยแล้วฟาก ดักไว้ดักไว้ดักไว้ อย่าเตะตัวนั้นต้นไม้แม่ง เฮ้ยอู้มโดนเต็มหน้าเรียบร้อย ได้แล้ว เย้อุ้ยอ้าวชิบหายอะไรเออ อะไรวะแอกกูตายอ้าวมันจะเปลี่ยนการเล่นแบบนี้ดื้อๆไม่ได้นะ <laughs> ตูเล่นเป็น Leatherface อยู่จะเปลี่ยนตูเล่นเป็นคนดื้อๆเลยมันก็ไม่ดีโอเคย้าย วิ่งทันนะจ๊ะ ก็ได้ตูวิ่งก็ได้ดิจุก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 วิ่ง ต้องไป factory อ่า ที่อยู่ตรงทางเดินหลักโอเค ถ้าเรา speed เท่ากับที่เราเคยทำมามันก็น่าจะไม่ทันดูนะเออนั่นแหละ <laughs> รู้ความลำบากยังฮะ <laughs> ว่ามันตามลำบากแค่ไหน และคุณเธอนี่ stamina เต็มร้อยผมนะวิ่งไม่ไม่มีเหนื่อยเลยฮะ Leatherface พอเข้าใจแต่คุณเธอนี่ไปเอา stamina จากไหนเป็นสาวนักวิ่งโอลิมปิกใช่ไหมเนี่ย <laughs> โอเคแล้วไปตาม main road เนาะตามทางเรื่อยๆเนี่ยตามไม่ทันจริงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอากูดันหันไปมองง่าวจริงหันไปมองคือตายเลย <laughs> แต่ถ้าเราวิ่งธรรมดาเราไม่หันไปมองผมว่าเราก็จะหนีได้นะบาย เออ คือลีลามันกว่ามันจะฟันทีนี้อย่างช้าเลยผมนั้นถ้าวิ่งตลอดยังไงก็ไม่โดน เย่หนูเป็นสาวนักโอลิมปิกวิ่งทีมชาตินะคะ จะตามหนูนี่เร็วไปหนึ่งล้านปี <laughs> หนูนี่วิ่งไวมากเบย ยังไงก็ตามหนูไม่ทัน หนูมีหมวกนี่หนูคีเมนทายเลย <laughs> ยังเทียบไม่หาย วิ่งไป เนี่ยเออได้ยินเสียงอยู่ข้างหลังแต่ถ้าวิ่งไปเรื่อยอย่างนี้ไงไม่ทัน speed มันไม่เพิ่มขึ้นนี่ speed มันก็เท่าเดิม speed เราก็เท่าเดิมเราไม่ไม่มีเหนื่อยด้วย <laughs> เชื่อว่าตัวเต็มน่าจะมีระบบ stamina มา เพราะถ้าวิ่งได้แบบนี้นี่แย่เลยเนี่ย <laughs> แล้วคือมันให้เล่นทั้งสองฝ่ายนะทั้ง Leatherface แล้วก็เล่นเป็นผู้รอดชีวิต ไม่รู้ว่าตัวเต็มจะออกมาอีท่าไหนผมนะแต่เราวิ่งไปเรื่อย ตามถนนสายหลักไปเรื่อยมันไกลจังวะ <laughs> ไอตอนเราเล่น Leatherface นี่วิ่งไกลเท่านี้ไหมเนี่ย ดุกดิกดุกดิก วิ่งไกลเหลือเกิน นอนี่ไง ถึงแล้วเย้แล้วมาหลบเนี่ยนะจะรอดหรอวะ ไงต่อไงต่อ ไงต่อ What the ต้องไปทางไหนวะ ไอ้ห่านเอ้ยทางเขาอยู่ไหนเอ้า ตรงนั้นแม่งมีกำแพงล่องหนไอ้เวแล้วไงต่ออ่ะ มันน่าจะบอกไว้เดี๋ยวผมอ่านอีกทีเวได้แล้ววิ่งตั้งนานแม่งโคตรไกลเลยฮะเอ้ย เข้าใจไหมมันไกลแค่ไหนเดี๋ยวก็จะถึง Lead the factory complex on the main road ก็เมื่อกี้เปล่าวะแล้วไงต่ออ่ะไอ้ห่า <laughs> วิ่งอย่างไกลมันเข้าใจไหมเนี่ย ตัวมาถูกทางเปล่าวะทำไมเห็นแตะป่า ว่าว่าติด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 แอก โอ้ยเนาะ อ้าวโดนต้นไม้เตะโดนต้นไม้เตะโดนต้นไม้เตะผมเกือบตายอีกรอบ ต้นไม้แม่งเตะ <laughs> ติดบั๊กต้นไม้เตะ <laughs> มันเตะทั้งคนทั้ง Leatherface เลยโอเคเจอแล้วแต่ Leatherface มันก็คนใช่ไหมแม่งตามหลังตัวผมอยู่นี่ คิดว่าตามทันแหละเหมือน speed เราจะเยอะกว่านะเออยิ่งวิ่งเท่ากันเรื่อยๆเราจะแซงไปเรื่อยใช่ speed เราเยอะกว่าเล็กน้อย ถ้าวิ่งทางตรงโดยไม่จุกนี่คือยังไงก็ตามไม่ทัน ถึงแล้วเนี่ยแล้วไงต่อวะ แม่งก็ไม่บอกตู ฮะวิ่งออกเข้านี้ได้ไหม อ๋อตรงนู้นข้างหลังโอเค นายตรงนี้แหละ เยี่ย เข้าไปแล้ว โห โอ้ชัวปากกัว ที่นี่ที่ไหนเนี่ย แลดูหรูเลยกัน เฮ้ยกี่อะไรแบบ <laughs> ที่นี่ที่ไหนแล้วหนูเป็นใคร ฮะหาทางออกโอเค What the fuck นึกว่าจะมีแค่นิดเดียวผมนะไม่นึกว่าเกมนี้จะมีความลึกล้ำขนาดนี้ โอเคเราจะหาทางออกครับผมนะ ทางไหนก็จะรู้ไหมเนี่ย วิ่งไปเรื่อยเดี๋ยวก็เจอเอง <laughs> ออกไปไหนออกทางเดิมได้ไหม <laughs> มันมีปุ่มกระโดงกระโดดอะไรไม่มีเนาะแล้วก็จะได้แค่วิ่งไปเรื่อย เป็นนักวิ่งไม่ใช่นักโดด นักวิ่งทีมชาติวิ่งไปเรื่อย แล้วเอ Leatherface ไปไหนมันจะไม่ตามมาไง ไม่มาก็ดีแล้วเอาเจอเหรอ What the โอ้โหหวัดดี แน่ เดินรอมาเชีย อืม อ๋อต้องฆ่าผู้หญิงให้ได้แล้วสินะโอเค คำสั่งมาแล้วผมนะฆ่าผู้หญิงให้ได้ให้มันจบไป เฮ้ <laughs> ถึงเวลาตายแล้วนางหนู วิ่งมาค่อนข้างไกลนะเรา อย่าได้ดื้อรั้น ความตายมันหนีไม่ได้แน่ยังจะจุก เอ้ยอย่าบอกอันนี้ทางออก ไม่ใช่โอเคเนี่ยเต็มหน้า <laughs> อย่าชอขาดครับผมเนี่ย ไม่มีใครรอดจากฝีมือตู้ Leatherface ฮะ เสียงใครคาง อ๋อเสียงเราเหรอ <laughs> ระหว่าง หนึ่งเก้าหกเก้า และ หนึ่งเก้าเจ็ดสาม Sawyer Family ฆ่า สามสิบสาม คนใน state เท็กซัสโอ้ยมาถึงตอนนี้มันก็ถือว่าเป็นอะไรที่โหดร้ายทารุณอำมหิตพิศวาสมากที่สุด <laughs> อารมณ์ประมาณนั้น ประมาณนั้นใช่ไหมตัว demo น่าจะแค่นั้นก่อน <laughs> ไม่แน่ใจเพลงนี้ก็สิทธิ์ป่าปิดไปกัน <laughs> ตูนี่เดินสั่นมาเชีย เออจบแล้ว ฆ่าได้สองคนแต่งชุดสูทเท่จังวะ <laughs> เออ Leatherface บอกตูก็เป็นงานเป็นการนะเว้ย ไปดีลงานอะไรต้องแต่งเต็มสูทนิดนึง อะไรอย่างงี้ Character Design from Dead by Daylight อ๋อเอาโมเดลมาจากอันนั้นเลยนะ <laughs> โอเคเข้าใจ อืม เหตุการณ์จาก Texas Chainsaw Massacre มันคือเรื่องจริงเหรอ เขาพูดเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงอะเนาะ ไอที่เอามาแปะหน้านี่ไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่า แต่เหตุการณ์อาจจะเกิดขึ้นจริงก็ได้ Sawyer Family ที่ฆ่าสามสามศพอะ อืม The End ครับผมนะโอเค นั่นก็คือ Leatherface The Game ตัว demo ผมนะน่าสนใจมากเล่นมันดีผมนะโอเค ก็ขอบคุณเอาแม่งปิดเกมไปเลยโอเคไม่เป็นไร <laughs> ขอบคุณที่ตามชมผมนะ ใครชอบคลิปนี้หรือกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจผมสำหรับงานให้ผมนะ ถ้าเกิดใครอยากดูเกมอะไรแบบนี้ก็กดไลค์ก็ยังสอบนี้ก็ฝาก goodbye หน่อย good night.